วุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เสนอผัดกะเพราหอยกาบเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อก็สิมีหอยกาบเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มาค่ะตั้งน้ำมันนะคะ ใส่ในกระทะน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ พริกกระเทียมเริ่มหอมแม่น้องวุ้นก็จะใส่แครอทนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมค่ะพี่น้องจ๋าแล้วเราก็จะใส่หอยกาบที่เราล้างทำความสะอาดไว้ด้วยค่ะเด้อ ใส่หอยกาบลงไปผัดจ้า นี่ค่ะ พอผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็จะเริ่มปรุงเลยนะคะ นี่จ้ะใส่หอยกาบลงไปแล้วเราก็ผัดเลยค่ะพี่น้องจ๋า ผัดจนเข้ากันดีเราก็จะเริ่มปรุงกันเลยนะคะ มาค่ะพี่น้องจ๋าบัดนี้เราก็สิมาทำการปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อ ปรุงกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็จะใส่รสดีค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวเด้อค่ะ ใส่ตามลงไปเนาะค่ะเนาะ ผัดชิมดูรสชาติอร่อย เราก็จะใส่ใบกะเพราเป็นอันดับสุดท้ายเลยเด้อค่ะเด้อ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ใบกะเพราค่ะพี่น้องจ้า ชิมดูรสชาติอร่อย ใส่ใบกะเพราเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เนาะค่ะ ซิมแล้วแซ่บแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ผัดใบกะเพราให้ยุบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ หน้าตาของผัดกะเพราหอยกาบก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า เตรียมถาดเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผัดกะเพราหอยกาบค่ะ ไปจ้า เตรียมถาดมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ เตรียมถาดดาวเทียมของเฮามาแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเทผัดกะเพราหอยกาบขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้า เทเลยค่ะ นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับผัดกะเพราหอยกาบเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ